สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส มาเด้อพี่น้องต้มยำหัวปลา หัวปลาอะไรปลาแซลมอนจ้า ไปตลาดปากน้ำมาเห็นหัวปลาแซลมอนก็เลยซื้อมา ต้มยำเนี่ยจ้าก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมใหญ่หอมหัวใหญ่อ่ะพี่น้องใส่ตามสูตรต้มยำหั่นน่ะมาเด้อถามว่าแซ่บบ่แซ่บไปตลาดมันร้อนไปตลาดปากน้ำไปกลางเว็นก็เออบ่ไหวแต่ว่าตอนยามมื้อแลงตลาดไอ้ตลาดของกำลังเลเยอะเลยของอันของมาลงใหม่ก็กำลังหลายของเก่าก็กำลังกำลังกำลังผลัดเปลี่ยนเวลาช่วงผลัดเปลี่ยนพี่น้องตาดีได้ตาร้ายเสียได้ของสดๆถูกๆเยอะแยะเลยมาเด้อพี่น้องปองปายผู้ใดสิมาซื้อของตลาดปากน้ำยามมื้อแลงช่วงสี่โมงห้าโมงนี่หกโมงนี่ก็กำลังมาของสดใหม่กำลังมาช่วงห้าโมงกำลังเป็นเวลาผลัดเปลี่ยนเนาะมาเด้อพี่น้องสิบอกไว้ว่าหมู่เจ้าถ้าสิไปต่างจังหวัดหรือกลับต่างจังหวัดก็มาซื้อประมาณทุ่มสองทุ่มนี่ล่ะของสดๆเยอะเลยตามถนนเนาะท้องถนนอันนี้หัวปลากับก้างปลาแซลมอนที่เขาเจ้าเลาะเอาแต่เนื้อออกพี่น้องก็เลยซื้อมาต้มยำแซ่บแซ่บเออเปรี้ยวๆสุดยอดฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะนี่อันนี้หัวอันก้างปลานี่ก็เนื้อก็หลายอยู่เด้เอ่อตัวหนึ่งเนาะเหมือนเหมือนตัวหนึ่งเนาะปลาแซลมอนที่ซื้อมาตัวหนึ่งนี่แหละแปดสิบห้าบาทก้างกับหัวอันนี้คือใส่มะขามเปียกนะจ๊ะใส่มะขามเปียกใส่บักนาวก็บักนาวแพงพี่น้องเอ้ยแพงคักช่วงนี้หน่วยละสิบบาทแปดบาทสิบบาทแปดบาทน้ำก็เอาเหยาะไอ้หน่อยบีบบ่ค่อยออกตอนนี้กำลังย่างหม่าล่ากินหูพูดนะเป็นตาแซ่บแห้งสดน้ำเดือดๆพี่น้องมาเด้อมากินนำกันเด้อจ้าก็จะมีปิ้งย่างหม่าล่าด้วย